อาจารย์จึงคุยกันกับเทวดาคุยกัน เลย เมื่อวานนี่แหละก็เลคเชอร์แล้วก็อธิบายไปแล้วล่ะนะ ก็มา อ่านให้ฟังไอ้ที่คุยกับเทวดานะ อธิบายไปแล้วก็ลองมาอ่านให้ฟังดู นะ นะ แบบนี้ก็ต้องย้ำซ้ำทวนสัจจะอันนี้แหละทุกวันทุกวันทุกวัน ให้เราชัดให้เรามั่นใจเพราะกิเลสมันหลอกให้เราหลงมันก็หลอกทุกวันทุกวันนั่นแหละ เอาวิปลาสสี่มาหลอกเราทุกวันแหละเชื่อไหม หลอกเราทุกวันไม่มีอะไรเอาวิปลาสสี่มาหลอกเรา มาหลอกลวงเราให้หลงตามทุกวัน จนเรามีพลังหลงจริงๆพลังอยากจริงๆนึกว่ามันเที่ยงนึกว่ามันเป็นสุขนึกว่ามันเป็น ตัวเราของเรานึกว่ามันดีงามน่าได้น่าเป็นน่ามีเราก็อยากไปทุกวันแหละใช่ไหม โอ้โหอยากไปทุกวันก็สร้างเหตุแห่งทุกข์เข้าไปทุกวัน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 จน มีพลังความอยากนั้นหนาขึ้นทุกวันทุกวัน เวลาจะเอาคืนต้องพิจารณาตรงกันข้ามเลยแหละ พิจารณาไตรลักษณ์ คืนทุกวันทุกวันฟังซ้ำๆทุกวันที่ผ่านๆมาเราก็ฟังกิเลสซ้ำๆคราวนี้ก็ต้องฟังพุทธะซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆพิจารณาซ้ำๆขนาดเห็นอาการกิเลสแล้วพิจารณา คราวครั้งเดียวเนี่ยบางทียังเอาไม่อยู่นะ มันโอ้โหเป็นไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันไม่ดีไม่งาม น่าไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีนี่ไม่ใช่จะพิจารณาครั้งเดียวแล้วเอาอยู่นะบางทีต้องโหพิจารณาต้องไม่รู้กี่ทีกี่รอบกว่าจะสลายออกไป อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราก็ ทบทวนซ้ำๆพิจารณาซ้ำๆในสัจจะอันนี้ จนสลายวิปลาสสี่ได้ วิปลาสสี่สลายไป มันชัดเจนแล้วมัน โอ้โหไม่ใช่ตัวเรามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มัน ไม่ดีไม่งาม ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีมันเลวร้ายมันเลวร้ายชัดเจน พอชัดเจนปุ๊บก็หมดอยากหมดอยากก็หมดทุกข์ หมดวิปลาสสี่ก็หมดอยากหมดอยากก็หมดทุกข์พอเข้าใจไตรลักษณ์แจ่มแจ้งเท่านั้นแหละชีวิตถึงจะพ้นทุกข์ได้ ทำไปในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเลวร้ายไปจนถึง เรื่องดีงามที่เป็นไปไม่ได้ ต้องหมดอยากในเรื่องเลวร้าย ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ไปจนถึงเรื่องดีงาม ที่เป็นไปไม่ได้ที่ทำไม่ได้ นั่นแหละ ชีวิตจึงจะพ้นทุกข์ดีเยี่ยมที่สุด ส่วนณปัจจุบันนั้นดีไหนที่เป็นไปได้ อยากไปเลยไม่มีปัญหาหรอกแต่ในขณะอยากนี่อย่าไปอยากแบบยึดมั่นถือมั่น ต้องอยากแบบไม่หวั่นไหว นะอยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นคืออ้าวสำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้แต่ตอนนี้เส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้ แต่มันจะได้ผลแค่ไหนอย่างไรแล้วแต่วิบากของแต่ละชีวิต แล้วถ้าเป็นไปไม่ได้เมื่อไหร่พร้อมหยุดอยากทันที อย่างนี้เป็นต้นนะ มัน ปัญหามากเกิน ทะเลาะเบาะแว้งเกินเสี่ยงเกินเมื่อไหร่ เลิกทันทีอย่างนี้เป็นต้นนะ สามารถเลิกอยากได้ทันที นะไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราไม่มีสุขหรอกในโลกใบนี้ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะสุขที่สุดคือไม่ทุกข์ไม่อยากเท่านั้นเอง สุขที่สุดคือไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์คือ จะไม่ทุกข์ได้ก็ต้องไม่อยาก <laughs> ไม่ทุกข์ไม่อยากอะไรทั้งสิ้นสบายไม่ได้อยากให้เกิดไม่ได้อยากให้ดับมันจะเป็นอะไรก็มันเป็น นะให้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามที่มันจะเป็นนั่นแหละ สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดาแล้วก็เข้าใจชัด นะ เข้าใจชัดแล้วก็หายทุกข์ นะเห็นไหมแม้แต่อยากในสิ่งที่ดีนี่ก็ อยากเป็นเหมือนกันนะอยากแบบไม่ทุกข์ อยากแบบไม่ทุกข์อยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น นะ อย่างนี้เป็นต้น จิตเราจึงจะไร้ทุกข์ตลอดกาล อ่าอาจารย์เลยเขียนเมื่อวานนี้ก็เขียนว่า เขียนตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ได้อ่านให้ฟังมาอธิบายสภาวะอย่างเดียว นะยังรู้สึกว่าตัวเองอธิบายไม่เก่งนะ ยังรู้สึกมันยังไม่ มันยังอธิบายได้ไม่ดีนะสภาวะในใจเนี่ยมันมีสภาพปัญญาเนี่ยมันมีมันมีความเข้าใจอันนั้นชัดเจน แต่ว่ายังรู้สึกตัวเองอธิบายได้ มันยังไม่ รู้สึกว่า ยังไม่เก่งนะมันเรียกว่าจะเรียกว่าอะไรมันยังไม่หนำใจตัวเองยังไม่ถูกใจตัวเองยังรู้สึกว่า เออมันน่าจะอธิบายดีกว่านี้ได้นะ มันยังมีความรู้สึกว่าโอ้มันอธิบายได้ดีกว่านี้นะแต่ตอนนี้ปฏิภาณเรามีเท่านี้ก็เอาเท่านี้ก่อน <laughs> เอาเท่าที่ได้นะก่อนเอาไว้เราเก่งขึ้นแล้วมันก็จะได้มากขึ้นนะยังรู้สึกว่ามันน่าจะอธิบายได้ชัดกว่านั้น นะ ในประเด็นนี้แหละวาระแห่งชาติหรือความจำเป็นเร่งด่วน ที่สุดของชีวิตทุกชีวิตตลอดเวลาคืออะไร อะไรคือสิ่งจำเป็นเร่งด่วนที่สุดสำคัญที่สุด ที่ชีวิตทุกชีวิตเรียกว่าต้องภาคเพียรเอาเป็นเอาตายในการปฏิบัติให้ได้นะ ต้องเอาเป็นเอาตายต้องให้ความสำคัญเป็นเบอร์หนึ่งเลยความสำคัญเบอร์หนึ่งของชีวิตตลอดเวลาคืออะไรนะ นั่นน่ะ <coughs> อะไรมัน จำเป็นเร่งด่วนที่สุดสำคัญที่สุดมีประโยชน์ที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่นนะอันเนี้ยนะ อาจารย์ก็เลยเขียนว่า ถ้าแต่ละสาขาอาชีพ นะถ้าผู้คน แต่ละสาขาอาชีพไม่ลดความอยาก อะไรจะเกิดขึ้น นะนี่ก็เริ่ม ตั้งคำถามว่าเออถ้าเขาไม่ลดความอยากนะเขาเติมแต่ความอยากขึ้นไปทุกวันทุกวันทุกวันอะไรจะเกิดขึ้น คำตอบคือ ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ก็จะเกิดขึ้น ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น การเบียดเบียน กันและกันจะเกิดขึ้น ความไม่ซื่อสัตย์จะเกิดขึ้น การคดโกง นะการเอารัดเอาเปรียบจะเกิดขึ้น กฎระเบียบ จะเอาไม่อยู่ นะหมายถึงว่ากฎระเบียบต่างๆที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขนะ เพื่อที่จะป้องกันเพื่อที่จะแก้ไข ปัญหาพฤติกรรมเลวร้ายของคนนะจะเอาไม่อยู่ ไม่สามารถต้านทานได้ กฎระเบียบจะเอาไม่อยู่ นะเพราะฉะนั้นพอเอาไม่อยู่เป็นไงโอ้โห ปัญหาความเดือดร้อนความทุกข์ทรมาน มันก็จะเบียดเบียน โอ้โหทำร้าย ให้ชีวิตตัวเองและผู้อื่นทุกข์ทรมานแสนสาหัส ตลอดกาล วิชาล้าง กิเลสตัณหา จึงจำเป็นสำคัญที่สุดในโลกนะวิชาล้างกิเลสตัณหาจึง จำเป็นสำคัญที่สุดในโลก นะคือวิชาอริยสัจสี่เรียนรู้ทุกข์ คือทุกข์ใจที่เกิดกับสภาพต่างๆนั่นแหละ อันเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลกแล้วก็ทำให้เกิดทุกข์กายเรื่องร้าย ตามมานะเหตุแห่งทุกข์ก็คือกิเลสตัณหา เป็นรากเหง้า ของปัญหาทั้งหมดในโลกเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดในโลกสภาพดับทุกข์ นะก็คือ หมด ความอยากก็หมดความทุกข์นะสิ้นอยากสิ้นทุกข์ผาสุกยั่งยืน ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่สุดนะนั่นแหละ ความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวหายหมดเลย นั่นแหละ วิชา อริยสัจสี่ล้างกิเลสตัณหาจึงจำเป็นสำคัญที่สุดในโลกนะ โดยการปฏิบัติมรรคนี่แหละวิธีดับทุกข์ ก็ตั้งศีลมากำจัดความอยาก ไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องตั้งแต่เรื่องชั่วไปจนถึงเรื่องดีที่เป็นไปไม่ได้ นะอนุญาตให้อยากในสิ่งที่ดีที่เป็นไปได้แต่อยากแบบไม่ทุกข์ อยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเหลี่ยมใดมุมไหนมันก็จะไม่ทุกข์ อย่างนี้เป็นต้น นะ วิชากิเลสวิชา อริยสัจสี่ล้างตัณหา จึงจำเป็นสำคัญที่สุดในโลก ต้องเร่ง ต้องเร่งรัดพัฒนาตลอดเวลา ให้มากที่สุดเร่งด่วนที่สุดนะฮะนี่หนังสือด่วนที่สุดที่พระพุทธเจ้า นะ พระโพธิสัตว์ นะส่ง ให้ชีวิตแต่ละชีวิตมอบให้ชีวิตแต่ละชีวิต คือ ส่งสัญญาณ ส่งจดหมายมาเตือน หรือ เทวทูตก็ส่งจดหมายมาเตือน นะพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ก็รู้อันนี้ก็รีบปฏิบัติเลยแล้วก็ ส่ง สัญญาณส่งสัจจะ ส่งจดหมายที่เป็นสัจจะ มาเตือนชีวิตแต่ละชีวิต อันนี้มาเตือนชีวิตแต่ละชีวิต นะตลอดเวลาเลยนะ นี่แหละส่งไปเตือนส่วนใครจะรับจดหมายได้ก็แล้วแต่ รับสัญญาณได้มีคลื่นรับสัญญาณ นะ อาจารย์ก็เขียนไว้ประมาณนี้แหละแล้วก็ ส่วนสภาวะรายละเอียดนี่โอ้โห มันเห็นชัดชัดชัด คนเอารัดเอาเปรียบกันเพราะความอยาก คนทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่น โอ้ย ข่มเหงเบียดเบียนทำให้เดือดร้อนนี่โอ้มันชัดจริงๆเลยเราเห็นแล้วน่ากลัว นะ เป็น ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายทุกเหลี่ยมทุกมุมเลย ทุกเหลี่ยมทุกมุม โอ้ทุกด้าน เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม สุขภาพ มันทุกอย่างเลยนะ จิตใจอย่างนี้เป็นต้นมัน เลวร้ายทุกอย่าง แต่ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันชัดเนี่ย ในญาณปัญญาของอาจารย์นี่ก็เห็นมันโอ้โหมันสร้างความเดือดร้อนแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันชัดเจน